มื้อนี้ก็มาอยู่ผมนะครับ แก๋วๆเชอร์วิสอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้เฮาได้นำส่งนะครับ รถแมคโครนะครับ รถขุดเล็กนะครับ แวกเกอร์นะครับ กระดอสั้นนะครับผม มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เพิ่นกำลังรับรถนะครับ
เอาครับ ยกขึ้นบัด เอาขึ้นสูง
เป็นจั่งคือว่า คือว่า นี่นะครับ เข้ามากับอาจารย์ใหญ่นะครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 084 นะครับ 027 นะครับผม 1772 สวัสดีครับ